อ่ะโอเคฮะสลับต่อไปตู้กาชาใหม่ที่อัปเดตมาในวันที่ 2 มกรานะมีตู้อะไรบ้างก็ Money Lane ก็เป็นตู้ลูกซองอันใหม่ แล้วก็ตู้ชุดเป็นรองเท้าคาวบอยกับชุดหมอนะครับ แล้วสุดท้ายก็เป็นตู้ของปืนพกระเบิดกับสไนระเบิด อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาล้างตู้กันเลยดีกว่าไป ล้างตู้ครับ ตึ๊บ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 ทุบล้างตู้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 นะฮะทุบล้างตู้ฮะมาเรามาล้างตู้กันดีกว่าดูซิว่าเราจะเสียไปกี่ Star Chrome มาล้างครับล้างล้างล้างตู้ล้างตู้ ล้างตู้ครับแนะนำว่าใครที่ Star Chrome ไม่เยอะก็ควรล้างตู้ให้หมดนะฮะถ้าล้างตู้ได้แนะนำให้ล้างตู้ครับถ้า Star Chrome เหลืออย่าไปเผาเล่นหมดล่ะเก็บไว้ตู้ต่อไปนะฮะมันก็จะมีตู้กาชาใหม่มาเรื่อยๆนะครับ ล้างตู้ไป เรียบร้อย ได้ปืนใหม่ไปเรียบร้อยละต่อไปก็ตู้ต่อไปอะไรฮะ ผมขอเป็นชุดเสื้อผ้าก่อนแล้วกันนะเป็นรองเท้าคาวบอยแล้วก็ชุดเซ็ตหมอ นะล้างตู้เหมือนเดิมครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูทีเดียวว่าไอชุดที่ผมทุบไปเนี่ยมันมีดีอะไรยังไงบ้างผมล้างตู้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงอ่ะ ได้ชุดหมอมาตัวหนึ่งอ่ะ ล้างตู้ล้างตู้ล้างตู้ ได้รองเท้าคาวบอยมาละ ล้างตู้ครับ ได้ถุงมือหมอมาหนึ่ง เรียบร้อยเคลียร์ เหลือ Star Chrome อยู่ 28,000 เดี๋ยวไปล้างตู้ปืนพกระเบิดต่อไม่ต้องห่วงฮะ อันนี้เป็นตู้ของพกระเบิดกับสไนระเบิดนะ ล้างตู้ล้างตู้สไนระเบิดมาละหนึ่งกระบอกครับ ล้างตู้ต่อล้างตู้ต่อ เปิดเซิร์ฟมาก็ล้างตู้เลยผมอะ เศษพกระเบิดออกมาละ เรียบร้อยพกระเบิดออกมาแล้วครับ จอ DE50 เรียบร้อย Star Chrome เหลือ 18,000 นะฮะ เรียบร้อยเคลียร์นะฮะ Star Chrome ส่วนที่เหลือถามว่าทำอะไรจะทุบตุนต่อไหมไม่ฮะเก็บไว้ก่อน เผื่อว่าตู้กาชาในอนาคตเข้ามาเราจะได้มี Star Chrome ใช้นะฮะแนะนำให้เก็บอ่ะดูซิว่าได้อะไรมาใหม่บ้างก็จะมีปืนเป็นลูกซองใหม่ครับลูกซองอันนี้มันบอกว่าเมื่อ reload กระสุนจะ trigger นะจะทำให้เราสามารถ buff Fortress Warfare ได้ cooldown 10 วินาทีแต่ต้อง reload กระสุนนะ มาถึงจะ trigger นะฮะเมื่ออยู่ในสถานะของ Fortress Warfare นะฮะจะ buff เพิ่ม Attack 5% นะสลับ ทุกๆ 0.5 วิ นะฮะก็คือแบบว่า ยิ่ง reload นานยิ่งดีใช่ไหมสามารถ stack กันได้สูงสุดถึง 8 ครั้ง แล้วก็มีอะไรอีกอะ เมื่ออยู่ใน Fortress Warfare จะได้ buff เพิ่ม crit rate 30% นะครับ เมื่ออยู่ใน Fortress Warfare จะได้ค่าความอึดนะ 30% เหมือนกัน ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลองเล่นดูซิว่ามันได้จริงหรือเปล่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรองเท้านะรองเท้าโคบอยใช่ไหมรองเท้าโคบอยอันใหม่ที่ได้มานะฮะบอกว่าเมื่ออยู่ในสถานะ Fortress Warfare จะได้ buff เพิ่ม Attack 25% เดี๋ยวผมขอลอง craft ปืนเลยแล้วกันนะ เป็นลูกซองโคบอยนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ลูกซอง Lightning Cast ผู้ผิด แหม ผมใส่แทนปืนพก นี่ฮะ ผมใส่เป็นพกระเบิดอันนึง แล้วก็ลูกซองอันนี้มานะ แล้วก็ใส่เป็น Fortress Warfare เนาะ เอาผมใส่ Fortress Warfare แล้วกัน ตามนี้ ดูซิว่าจะได้ crit rate เพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่า ใส่ของแต่งปืนนิดนึง ใส่ไป ตามนี้เลย ไม่มีกระสุนให้ reload แฮะ ขอกระสุนสักหน่อยได้ไหม มีกระสุนให้ reload สักหน่อยไหม สักนิด มีไหมกระสุนลูกซอง ถ้าไม่มีนี่ต้อง craft แล้วเนี่ย สงสัยต้องได้ craft แล้วล่ะ งานนี้ต้องได้ craft ละ กระสุนลูกซอง เอากระสุนธรรมดาก่อนแล้วกัน อันนี้คือแค่ test เฉยๆ นะฮะ เราเอามาแค่ reload เฉยๆเนาะ ถ้างั้น นี่ craft ประมาณนี้ เอามา reload คือเน้น buff เฉยๆ ไม่แน่อาจจะมีประโยชน์กับปืนพกระเบิดก็ได้ ตอนนี้ crit rate ปืนพกระเบิดผมเท่าไหร่ละ crit rate ปืนพกระเบิดผมอยู่ที่ประมาณ 52 ถ้าเกิดใช้ลูกซอง reload กันปึ๊บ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  โอเค ได้ buff ละ ได้ crit rate เพิ่มขึ้นไหม crit rate นี่ให้กับตัวพกระเบิดได้ปะ ไม่ได้หรอ หรือว่าต้องได้แค่ปืนลูกซองอย่างเดียว ลูกซองตอนนี้ crit rate 40คือ crit rate เนี่ยให้เฉพาะปืนลูกซองอย่างเดียวเหรอ คือให้ปืนอื่นไม่ได้ใช่ไหม ได้ buff ละ พกระเบิดไม่ได้นะ crit rate ไม่ได้แชร์ให้ใครนะ crit rate ให้เฉพาะตัวเองนะ <laughs> หมายความว่าทั้ง crit rate ทั้ง damage reduce นะที่ได้มาเนี่ย ให้เฉพาะปืนของตัวเองนะ จะไม่สามารถได้พกระเบิดไม่สามารถได้ orb นี้นะฮะ ผมก็คิดว่า เอ้ย พกระเบิดผมสามารถเล่นได้อะไรเงี้ย อ่ะ reload กระสุนปึ๊บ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  เปลี่ยนปึ๊บ crit rate ไม่ได้ เห็นปะ แหม่เป็นอะไรที่น่าเสียดาย แล้ว damage reduce ก็ไม่น่าได้ใช่ไหม damage reduce ก็ไม่ได้ แล้ว attack ล่ะ attack ได้ปะ สักนิดหนึ่งสิ เผื่อได้อะ Attack ได้ไหม Attack ก็ไม่ได้เหมือนกัน <laughs> Attack ก็ไม่ได้เหมือนกัน โอเค เป็นปืนที่เรียกว่าไงเดีย buff ให้ตัวเอง <laughs> ไม่ได้ buff ให้เพื่อนใช่ไหม โอเครู้เรื่องเป็นปืนที่ buff ให้ตัวเองไม่ได้ buff ให้เพื่อนไม่ได้ buff ให้แบบเรียกว่าไงอ่ะ มัน buff ให้ตัวเองอย่างเดียวอ่ะเห็นปะ อ่ะปิ้ง crit rate 70อ้าวขึ้นมาทันทีเลย damage reduce ล่ะ30เห็นไหม โอเคก็ประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจอยากเล่นปืนนี้ก็ ต้องเล่นปืนนี้เป็น main เลยมั้งมันถึงจะได้ full buff ได้จริงๆอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตู้กาชาของวันที่2ธันวาคมนะส่วนชุดหมอก็เอาไว้สำหรับ PP นะฮะคงไม่ต้องพูดกันว่าชุดหมอไว้ทำอะไร ไว้สำหรับ PVP ก็ลองเอาไปเล่นดูไม่แน่อาจจะแรงก็ได้สำหรับเซตนี้เซตโครองเท้าคาวบอยกับ ลูกซองที่ไม่ค่อยเห็นมีคนเล่นเนาะ ไม่ค่อยเห็นใครเล่นนะฮะ แต่อาจจะดีก็ได้อาจจะ work ลองดูลองดู